เมื่อใดที่เกิดภัยพิบัติ ความเจ็บป่วย หรือความทุกข์ยาก สถานีกาชาดที่ เก้า อุดรธานี สภากาชาดไทย พร้อมยื่นมือช่วยเหลือ ดูแล และปกป้องชีวิตของพี่น้องประชาชนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เรามุ่งมั่นดูแลสุขภาพและชีวิตของทุกคน ด้วยบริการทางการแพทย์ การบริจาคโลหิต และการฉุกเฉินยามฉุกเฉิน เพื่อให้ทุกชีวิตปลอดภัย และได้รับการดูแลอย่างดีที่สุด
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้ ดิฉันเรียก วันไว ผู้วันไว สูงวัยนะดูหน้าเนี่ยมองไม่ออกเลยค่ะแยกไม่ออกที่อยู่กับเจ้าหน้าที่ที่สามารถแยกออกไม่เออใครสุด อ้าวดี ครับไม่ค่อยเขียนเป็นแค่หน้าแล้ว
ในยามเกิดภัยพิบัติ ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วม ภัยแล้ง หรือไฟไหม้ สถานีกาชาดที่ เก้า คือกำลังใจและความหวัง เรารีบเข้าถึงพื้นที่ มอบความช่วยเหลืออย่างทันท่วงที
ผู้สูงวัยกำลังทยอย เข้ามาแล้วนะครับ
เราไม่เพียงช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุ แต่ยังให้ความรู้ สร้างความพร้อม และฝึกอบรมการปฐมพยาบาล เพื่อให้ทุกคนดูแลตัวเองและครอบครัวได้ในยามฉุกเฉิน ทุกหยดเลือดที่ท่านแบ่งปัน คือการต่อชีวิตให้ผู้อื่น สถานีกาชาดที่ เก้า จึงเป็นศูนย์กลางการบริจาคโลหิตในภาคอีสาน เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยที่รอคอยความหวัง ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน หากต้องการความช่วยเหลือ สถานีกาชาดที่ เก้า อุดรธานี พร้อมอยู่เคียงข้าง เพราะทุกชีวิตมีค่า และเราพร้อมดูแลคุณ สถานีกาชาดที่ เก้า อุดรธานี ขอขอบคุณทุกท่านที่มาเยี่ยมเยียนและใช้บริการ
ไม่ ไม่เกินสี่ ทีนี้พี่ต้องบอกว่า
เรารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รับให้บริการด้านสุขภาพ และอื่นๆด้วยความยินดียิ่ง สวัสดีค่ะ